เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่า ได้ง่ายๆ แล้ววันนี้กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาท นานสูงสุดถึง 99 เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ ต้องรีบแล้วเพราะมีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2567 รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับวันนี้ก็มาเจอกันนะวันเสาร์นะครับที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ฟุตบอล นัดชิงชนะเลิศนะครับ เอฟเอคัพ แล้วก็ เดเอฟเบโพคาลจะเตะกันในคืนนี้นะครับก็จะเป็น2เกมสำคัญแล้วก็เป็น2เกมไฮไลท์นี่แหละนะครับของ จุดสนใจนะครับจริงๆก็ยังมีฟุตบอลลาลิก้าสเปนฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีนัดปิดฤดูกาลกันด้วยแต่ว่าก็เชื่อว่า นัดชิงฟุตบอลถ้วยทั้ง2รายการเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นเตะกับไกเซอร์ซาลาเทิร์นตีหนึ่งนะครับ เดฟเบโพคาลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะ แข่งขันกันเวลา 21 นาฬิกานะครับ ต้องพูดถึงนะวันนี้มาคุยกันถึง2เกมนี้หน่อยแต่ว่าเกมเลเวอร์เซนอาจจะแค่เบาๆพอผิวๆนะครับแต่ว่า คงจะมาเน้นเกม เอฟเอ คัพนี่แหละ ก็แน่นอนว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เหนือกว่านะตามหน้าเสือเลยสื่อทุกสำนักนะครับก็ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์นะไม่น่าพลาด ด้วยมาตรฐานฟุตบอลที่สูงมากๆนะครับเทียบกันเวลานี้ก็ สูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่านะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันในนัดชิงเนี่ย จริงๆก็ ถือว่าแพ้ชนะกันสูสีนะแค่ 2-1 ใช่ไหมฮะทั้งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นำก่อนตั้งแต่แบบไม่ถึงนาทีอ่ะแล้วก็ นำก่อนขนาดนี้เร็วขนาดนี้เนี่ยโอ้โหความกังวลณเวลานั้นนะของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็อาจจะแบบมันจะไหลไหมเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยทีมก็แพ้แค่ 2-1 นะไล่ตีเสมอได้ด้วยแล้วก็ไปเสียประตูที่2ส่วนมันจะเกิดขึ้นในเกมนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คาดเดาลำบากนะครับเกมนัดเดียวนัดชิงแล้วก็มันก็นัดชิงอ่ะนะครับจะบอกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเนี่ยมันก็ใช่ ผสมเข้าไปอีกอย่างด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับก็คืออนาคตของเอริกเทนฮากนะ ข่าวเนี่ยมันมาไม่ตรงกันนะครับข่าวที่น่าเชื่อถือได้ทั้งสองฝั่งเลย อย่าง ฝั่งที่บอกว่าอนาคตของเทนฮากถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าง The Guardian ก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่นี่ก็ ชูประเด็นนี้เลยว่า ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับแพ้หรือชนะเนี่ย เอริกเทนฮากก็ น่าจะไม่ได้อยู่ต่อจะโดนไล่ออกนะขณะที่สื่อเจ้าหนึ่งซึ่งเป็นสื่อของแมนเชสเตอร์เลยนะครับ Manchester Evening News เนี่ยซึ่งก็จะมีนักข่าววงในนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นสื่อ ที่สำหรับเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าสังคมการเมืองอะไรของในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีสื่อเจ้านี้อยู่ก็จะมีหนังสือพิมพ์ออกมาทุกวันเลยนะ Manchester Evening News ก็ถือว่าเชื่อถือได้ เขาบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินอนาคตนะครับฝ่ายบริหารของสโมสรรอดู ผลนัดชิงก่อนนะครับคือจบนัดชิงชนะเลิศ เอฟเอ คัพเนี่ยถึงจะมารีวิวฤดูกาลกันจะมาทบทวนจะมาพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลแล้วค่อยตัดสินว่า จะไปต่อไหมกับเอริกเทนฮากนะครับแต่แน่นอนว่าข่าวที่มีตามมาประกอบกันเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้อให้กับการอยู่ต่อเท่าไหร่นะครับว่ามันก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เริ่มที่จะเจรจาพูดคุยกับตัวแทนของ คีแรนแมคเคนนาแล้วนะครับแมคเคนนาก็เรียกว่า รู้จักโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นอย่างดีเพราะเขาก็เคย ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอยู่นะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะรับงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนี่ข่าวบอกนะเพราะว่าเขา ก็เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาก็คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม ที่โอลด์แทฟฟอร์ดดีนะครับในการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดีนะแล้วก็ มันก็เป็นงานที่ท้าทายเขามากขึ้นด้วยนะครับเขาคุมอิปสวิชอยู่โอเคแหละเขาก็อยากจะ พิสูจน์ฝีมือกับอิปสวิชแหละแต่ถ้ามีข้อเสนอ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับนะครับ แมคเคนนานี่เนื้อหอมมากนะฮะไบรตันเชลซีก็สนใจแต่ว่าเนี่ยข่าวบอกว่าโอ้โหพอมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดสนใจปุ๊บเนี่ยเขาไม่สนใจทีมอื่นเลยเขาพุ่งไปที่แมนยูไนเต็ดก็ต้องรอดูคือตอนนี้ถ้าจะไปทำอะไรประเจิดประเจ้อหรือว่า ออกตัวมากเนี่ยมันก็น่าเกลียดมันก็เสียมารยาททีนี้เราไม่รู้ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ย มันมีน้ำหนักหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันขนาดไหนมันระดับไหนเราเนี่ยเชื่อไปว่าโอ้โหมันไปถึงระดับ8ระดับ9แล้วแต่จริงๆอาจจะแค่เริ่มแตะๆเริ่มพูดคุยหรือว่าเริ่มติดต่อ ทาบทามยังไปไม่ถึงขั้น4หรือ5อะไรแบบเนี้ยตรงนี้เราไม่รู้นะครับ เราก็คาดเดาได้แต่คาดเดาทีนี้ ผมมองว่าเกมเนี้ย มันเอางี้ก่อนผมมองว่าอนาคตของเทนฮากยังไม่ถูกตัดสินนะ มองว่าผลเกมเนี้ยจะบอก เพราะเหมือนกับว่า เทนฮากเนี่ยเขาสามารถปรับจูนทีมนะใน2นัดล่าสุดเนี่ยก่อนปิดฤดูกาลเนี่ยนัดที่37 38เนี่ย เขาเหมือนปรับจูนทีมได้เจอระบบที่มันลงตัวเหมาะกับรูปแบบณเวลานี้นะครับก็คือไม่ได้ใช้กองหน้าตัวเป้านะใช้ false nine แล้วก็ยืนเนี่ย2คนก็คือบรูโน่แฟร์นันส์กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ขึ้นไปยืนสูงแล้วก็มีอามัดดิยาโลกับอเลฮันโดกานาโชเนี่ยเป็นตัวแบบทำเกมนะครับแล้วขยับลงมาก็เป็นคู่มิดฟิลด์ก็เป็นอัมราบัตกับคอบบี้เมนูนะใช้กาเซมิโร่เป็นเซนเตอร์แบ็ก ใช้อย่างนี้มา2เกมแล้วผมไม่รู้ว่าเกมเนี้ยจะใช้ไหมถ้าคาดเดานะซึ่งการคาดเดาก็แตกต่างกันไปอีกนะครับสื่อหลายๆเจ้าเนี่ยก็จัดทีมให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยแตกต่างกัน แต่ Live Score เนี่ยนะครับก็เว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งที่เขามีการคาดการณ์ตัวผู้เล่นเนี่ยเขาเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะยืนแบบเดิมนะครับก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่กับบรูโน่ยืนเป็นคู่หน้านะครับแต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นหน้าคู่แบบยืนสูงขนาดนั้นคือเขาต้องลงมาเล่นเกมรับด้วยเพราะนั้น การเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสสูงที่จะเล่นแบบนี้นะเพราะว่า มันจำเป็นต้องใช้จำนวนคนที่เยอะในการรับมือกับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้หน้าคู่เนี่ยมันถอนลงมาเล่นเป็นกองกลางมาช่วยกันได้ นะโอเคแหละถ้าใช้หน้าเป้าฮอยลุนเนี่ยมันก็ได้ผลอีกแบบนึงนะมันก็มีตัวค้ำตัวชนแต่ว่า โอ้หลายๆเกมใหญ่เนี่ยบางทีเราก็เห็นว่าฮอยลุนเนี่ยบางทีหายไปเลยนะครับ ไม่คือหายไปกับทะเล ของรูปเกมอ่ะมันอาจจะเสียคนโดยเปล่าประโยชน์นะ บางทีซื้อเลือกซื้อตรงไหนอันนี้สำหรับคนเป็นโค้ชนะผมมองว่ามีโอกาสสูงที่จะเล่นแบบเดิมเพราะว่าเล่นแบบเดิมชนะมา2เกมติด ก็ มันก็อาจจะไม่มีเหตุผลว่าจะไปเปลี่ยนทำไมอะไรเงี้ยนะครับ แต่แน่นอนคนละเกมคู่ต่อสู้คนละทีมมันก็อาจจะคิดอีกแบบแต่ผมเชื่อว่า จะเป็นแบบเดิมนะก็มีสิทธิ์ ดูความลงตัวหน่อยถ้าเกิดชนะสวยๆออกมาสวยๆเนี่ย พอจะมองเห็นหน้าเห็นหลังเห็นอนาคตเนี่ยผมว่าก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะเป็นพื้นฐานว่าให้เทนฮากอยู่ต่อ แต่ในมุมนึงมันก็เป็นไปได้นะครับ เราต้องไม่ลืมมุมนี้ว่า ถ้าบอร์ดบริหารจะเลือกแล้วจิ้มแล้วว่า เอาเว้ยตัดจบตรงนี้แหละอนาคตเดินไปกับโค้ชใหม่เลยคีแรนแมคเคนนาตอนนี้เป็นเต็ง1นะครับ มาริโซโปเชติโน่เนี่ยเป็นเต็ง2นะครับเดแซบี้ แล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับเป็นเต็ง3กับ4นะแล้วตอนเนี้ย ข้ามคืนมาเนี่ย ผมไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ มันยังตรึงอยู่นะ2ตัวเต็ง2คนแรกยังตรึงอยู่ก็คือทั้งคีแรนแมคเคนนาแล้วก็โปเชติโน่ ยังไม่ขยับไปไหนแต่ว่าทูเคิลกับเดซาบี้เนี่ย ราคามันขยับฉีกออกไปฉีกออกไปหมายความว่าห่างออกไป พูดง่ายว่า ภาพมันค่อนข้างชัดนะเวลานี้ว่ามันเป็น2คนแรกไม่โปเชติโน่ก็คีแรนแมคเคนนาอันนี้เป็นตัวเต็งในตลาดนะครับแต่ว่าจะได้มาทำงานหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า1ก็ต้องดูว่าเทนฮากอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่ออ่ะเพราะนั้นเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็มีมุมมองในด้านนี้ที่แตกต่างกันนะบางคนก็อาจจะอยากโอเคให้โอกาสเทนฮากต่อไปถ้าเกิดว่าเขาได้แชมป์จริงๆเพราะอย่าลืมว่าปีนี้ถ้าได้แชมป์เนี่ยคือ2รายการนะใช่ไหมฮะแชมป์เอ้ยไม่ใช่2รายการขออภัย มันจะเป็นรายการที่2นะเพราะว่าได้ลีกคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วฤดูกาลที่แล้วก็ได้แชมป์ลีกคัพแล้วเข้าชิง เอฟเอ คัพ ฤดูกาลนี้ก็เข้าชิง เอฟเอ คัพแล้วเกิดได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ยมันก็2ปี2แชมป์นะ มันก็พอจะเป็นน้ำหนักได้เหมือนกันกับทีมในช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้ว คือแล้วทุกคนพร้อมลงสนามยกเว้นผู้รักษาประตูเอเดซอนซึ่งสเตฟานออเตกาเนี่ยตอนนี้ก็บอกไม่ถูก ว่าดีกว่าเอเดซอนแล้วหรือยังนะเพราะหนึบเหลือเกินเหนียวหนึบยืนนิ่งนะครับคือพูดง่ายๆว่าทดแทนกันได้สบายเลยสบายสบายเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีความแตกต่างเลย ลูกเซฟสำคัญที่ป้องกันลูกยิงหลุดเดี่ยวของซนฮึงมินนั่นก็ชัดเจนแล้วนะครับ ยืนแน่นมาก ส่วนตำแหน่งอื่นๆพูดง่ายๆว่าพร้อมลงสนามทุกคนเป๊ปสามารถหยิบจับใช้ได้เต็มที่จอสโก กวาดิโอจะเป็นอาวุธหลักอาวุธสำคัญอาวุธลับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะครับแบ็กขวาก็คายวอลเกอร์นะ โอ้โหจัดได้เยอะนะครับคู่เซนเตอร์อาจจะเป็นอาเก้ก็ได้ อาเก้ยืนกับ รูเบนดิอาสนะหรือจะเป็นอาคารจีก็ได้หรือจะเป็นจอห์นสโตนส์ก็ได้นะครับหรือจะขยับสโตนหรืออาคารจีขึ้นไปเล่น กองกลางก็ได้แต่ว่าจัดได้หลายรูปแบบนะ ผมว่าน่าจะเป็น4แล้วก็โรดี้ปักไว้1คนแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวรุกยาวยาวๆนะครับโดกูทางซ้ายไม่รู้กรีลิชฟื้นหรือยัง แต่เขาไอ้วันนี้พูดเล่นนะครับเขาพร้อมอยู่แล้วล่ะนะน่าจะเป็นโดกูแบร์นาโดนะครับฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยอะไรพวกเนี้ย นะแล้วก็หน้าเป้าก็ฮาลันโอ้จัดได้เยอะจริงๆอ่ะจะแบบไหนก็ได้ จะใช้ฮูเลียนอัลวาเรสลงมาก่อนก็ได้นะครับ ฉีกโฟเดนไปยืนขวาก็ได้คือมันจัดได้หลายรูปแบบจะยืนถ้าเอาแบบชัวร์ๆหน่อยแน่นๆหน่อยก็กลาง2คนอาคารจีไปยืนกับโรดรี้หรือว่าสโตนไปยืนกับโรดรี้ปากหลักทีนี้ยิ่งคุมหนักเลยคุมทุกอย่าง ก็อันนี้แล้วแต่อันนี้ พูดง่ายว่า กวาร์ดิโอล่าเขาก็พร้อมนะครับ เรื่องของการคาดการณ์นะผลการแข่งขัน ผมว่าโอกาสพลิกมันยากนะคู่นี้นะก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะทำได้น่าจะเอาชนะได้แล้วก็น่าจะทำให้อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะของเอริกเทนฮากนะผมมองว่ายังไม่ได้ถูกตัดสินแต่ว่าน่าจะตัดสินหลังจากจบเกมนี้แหละ มันก็เป็นอาจจะเป็นความตื่นเต้นในอีกแบบหนึ่งโครงสร้างใหม่ ผู้บริหารชุดใหม่เข้ามา ถ้ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องผู้จัดการทีมใหม่คือล้างบางโละ ชุดเก่าออกไปมันก็เกิดขึ้นได้ก็เป็นไปได้เพราะนั้นตอนเนี้ย มันก็เหมือน Dead Man Walking นะครับสำหรับ เอริกเทนฮาก Dead Man Walking ก็เป็นสำนวน หมายถึงนักโทษประหารนะ ถ้าแปลตรงตัวก็อะไรอ่ะ คนตายเดินได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆ Dead Man Walking ก็นักโทษประหาร นะครับ อ่ะนั่นคือเกม เอฟเอ คัพนะ 3 ทุ่มจะเตะ ก็ประชาสัมพันธ์กันเลยนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมหลายๆที่แหละส่วนที่สยามสปอร์ตนะครับเขามีรายการ Soccer Party ขยี้บอลสดเหมือนเดิมนะครับในสตูดิโอในห้องส่งวันนี้ก็มีผมมีพี่ตุ้มโค้ชตุ้มรังสิวุฒิแล้วก็มีน้องพิชชี่ มาเดี๋ยวมาปลอบใจพิชชี่หน่อยนะฮะส่วนตีหนึ่งคืนนี้ เดเอฟเบโพคาลนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับไกเซอร์สลาเทน ผมก็จริงๆผมเนี่ยเป็นกองเชียร์ไกเซอร์สลาเทนนะผมเชียร์เขามาตั้งแต่ยุคสเตฟานคุนส์ละนะครับ ช่วงหลังก็ตกชั้นไปนานนะฤดูกาลนี้โอ้โหอุตส่าห์เข้าชิงมาได้นะ ดันมาเจอเลเวอร์คูเซ่นซึ่ง สิ่งเดียวที่ได้เปรียบสำหรับไกเซอร์สลาเทนก็คือ ไกเซอร์มีเวลาเตรียมความพร้อมแบบ ชุดใหญ่ๆเลยแบบสัปดาห์เต็มๆอ่ะในการเตรียมความพร้อมกับเกมนี้ ขณะที่เลเวอร์เซนเนี่ยเขาเพิ่งไปเตะ ไอ้นัดชิงยูโรปาลีกมานะครับเมื่อวันพุธเพราะนั้นการเตรียมความพร้อมตรงนี้มันจะต่างกันนะมีเวลามากกว่า ลงรายละเอียดได้ลึกกว่านะครับไกเซอร์ก็คงศึกษาเลเวอร์เซนแบบอย่างดีเลยแหละ ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าตรงนี้มันก็มีอาจจะมีผลอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่แบบผล 100% นะแต่มันก็อาจจะมีผลในการชิงความได้เปรียบเสียเปรียบในเกม เอฟเอ คัพที่ลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแมนยูไนเต็ดก็มีเวลาเตรียมความพร้อมกับเกมนี้แบบเต็มๆ1สัปดาห์ ขณะที่ลิเวอร์พูลมีเกมยุโรปมาแทรกอะไรแบบเนี้ยมันก็มีการเตรียมความพร้อมที่อาจจะเป็นรองนะครับเพราะนั้นไกเซอร์อาจจะได้เปรียบเรื่องตรงนี้แต่ด้วยคุณภาพของเกมต้องบอกว่าด้วยระดับของเกมเลยนะไม่ใช่แค่คุณภาพของตัวผู้เล่นนะระดับของเกมของเลเวอร์เซนมันสูงมากๆ เขาแพ้อาตาลันต้าแบบ outclass แพ้แบบสู้ไม่ได้ก็จริงแต่มันไม่ได้ลดทอนคุณค่าของเลเวอร์เซนในฤดูกาลนี้เลยการที่คุณเป็นแชมป์บุนเดสลีกาโดยที่ไม่แพ้ใครทั้งฤดูกาลเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็บอกอะไรชัดเจนอยู่แล้วเพราะนั้น ผมมองว่าเกมเนี้ย ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะ อันนี้ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมองเหมือนกันนะครับ โอกาสของไกเซอร์สลาเทิร์นของผมเนี่ยน้อยเหลือเกินนะ ถ้าทำได้นะครับก็จะเป็นแชมป์เรียกว่าเป็น double แชมป์เลย รอแชมป์บุนเดสลีกามาตั้งนานเนี่ยได้ทั้งทีเนี่ยได้แบบตูมตามเลยแล้วยังเป็น double แชมป์อีก ถ้าได้ก็จะเป็นแชมป์เดเอฟเบโพคาลสมัยที่ 2 ของเลเวอร์คูเซ่นแต่ไม่รู้แหละ จริงๆฤดูกาลนี้ผมก็เชียร์เลเวอร์คูเซ่นนะ เอาใจช่วยแต่ว่าคืนนี้ จะเชียร์ไกเซอร์สลาเทิร์นมีใคร เป็นแฟนปีศาจแดง แห่งเบสเซนแบกเหมือนผมไหม มีใครเชียร์ไกเซอร์ไหมนะครับ แต่ว่าตามมุมมองของผู้สันทัดกรณีนะ เกมเนี้ยเขามองกันว่า 3 ลูก up 3 ลูก up นะอ่ะก็เอาเป็นว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เลเวอร์เซนน่าจะเป็นแชมป์อันนี้ในมุมมองของผมนะ ก็คงจะเหมือนกับหลายๆคนแหละ แล้วก็มาติดตามดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไง โดยเฉพาะ หลังจากนี้นะครับ อนาคตหลังจากนี้ของเอริกเทนฮากนะครับ อ่ะวันนี้ก็เท่านี้นะ มีทัศนะอะไร มีมุมมองยังไง หรือว่าอยากให้คุยเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์บางทีผมก็ตอบช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปทยอยไล่ตอบนะ อยากจะตอบให้ได้ครบทุกคนแหละนะครับ บางคนตอบไม่ทันก็กดหัวใจไปนะครับ ว่าโอเคอ่านแล้วนะครับ รับทราบ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ในการ แสดงมุมมองแสดงทัศนะ แลกเปลี่ยนกันด้วยคำพูดที่เหมาะสม ผมดูละอ่านเท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่า เป็นไปอย่างที่ต้องการแหละ สังคมในการพูดคุยก็อยากให้คุยกันด้วยคำพูดที่ดีๆนะครับ สร้างบรรยากาศที่ดีในการพูดคุยนะ เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ